ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอาทวีสตินายกาสาเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสาภคุณากโรหะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทาคิเนโกนทันโยปิติภาคัสมิงโมคัลลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติรกามมเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตาวันโตชิโนรสาชรันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารตานังปุระโตนาสิทากิเนเมตาสุตตะกังทชะคังปัจฉโตนาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตตะกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานาวรสังยุตตาสัตตาปาการลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิราชาตุปัฏฐวานาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญจเรชินปัญจรมาชัมหิวิหารันตังมหิตาเลสัทธาปาเรนตุมังสาเพ เตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุคุตโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปัทถโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจารามิชินาปัญชเรติ